สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันกับรายการลุงน้ำตาลพาทำอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ลุงน้ำตาลได้รับสายจากลูกค้านะครับก็เป็น เจ้าของตู้น้ำมัน ยี่ห้อเฟสอินเตอร์นะครับก็ บอกว่า น้ำมันดูดมามีน้ำเต็มเลยมีน้ำปนมาด้วย ก็เลย ลุงน้ำตาลเลยไปดูนะครับมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเนื่องจาก อ่าลูกค้าได้มุงหลังคาไว้แล้วก็มุงหลังคาเผื่อไว้ไม่ไกลมากทีเนี้ยเวลามีลมมีพายุมีฝนเนี่ย เวลาน้ำมันสาดนะครับน้ำมันสาดมันก็ไปโดนที่ตัวตู้ แล้วทีเนี้ย <coughs> ตู้รุ่นเนี้ยในถังน้ำมันเป็นรุ่นลูกลอยนะครับซึ่ง มันก็จะมีรูเจาะแล้วก็ไอ้ท่อท่อที่เจาะลงไป ในถังเนี่ย ท่อดูดที่เจาะลงไปในถังเนี่ยมันก็จะมีน็อตยึดสี่ตัวแล้วก็ปิดไว้ซึ่งถ้าน้ำไหลเข้าไปขังนะครับ มันก็จะทำให้น้ำฝนเนี่ยที่สาดเข้าไปเนี่ย <coughs> แล้วไปขังบนบนฝาถังเนี่ยมันก็จะซึมลงไปตามรูน็อตนะครับรูน็อตแล้วก็ จะเป็นรูน็อตแล้วก็จะเป็นรูของลูกลอยนะครับซึ่งเจาะใส่ลูกลอยไป มันก็จะทำให้น้ำปนเข้าไปนะครับการในถังน้ำมัน ตอนนี้ลุงน้ำตาลก็เลยพอเปิดถังน้ำมันออกมาดูนี่สนิมกินหมดทั้งถังเลยนะครับ ลุงน้ำตาลก็เลยว่า จะไปเปลี่ยนถังให้ลูกค้านะครับโดยจะไปวิ่งซื้อถังมือสองนะครับ ที่เนี้ยใกล้ๆเนี่ยมันจะมีถังน้ำมันมือสองขายก็เดี๋ยวไป ซื้อแล้วก็ไปตัดเจาะรูนะครับตัดเจาะรูแล้วก็ยึดน็อตเอา ยึดน็อตใส่ท่อดูดนะครับไปเดี๋ยวไปกันเลยนะครับตอนนี้ขอแวะอนุญาตแวะปั๊มสักนิดนึง เพื่อซื้อ อ่า พญานาคนะครับซื้อพญานาค แล้วก็แวะเข้าทำธุรกิจส่วนตัวด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวไปหาหาถังกันนะครับ ตอนนี้ลุงน้ำตาลก็ได้ถังน้ำมันมาแล้วนะครับใหม่ๆเลยถังน้ำมันมือสอง ก็ ราคา สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับเนี่ยก็ไปเลือกเอาได้เลยอยู่บริเวณสายสามหกนะครับ ก็ได้แล้วเดี๋ยวไปเจาะ ไปเจาะใส่ท่อนะครับเจาะใส่ท่อดูด ไปไปกันเลยครับ ก็ลุงน้ำตาลจะเอาไปเจาะใส่ท่อดูดนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็มาอยู่เส้นสามสิบหกนะครับ <coughs> ไปกันเลย วันนี้วันเสาร์นะครับแต่รถค่อนข้างเยอะทุกเส้นเลย <coughs> ก็จะเป็นบริเวณใกล้ๆกับสนามแข่งรถพีระเซอร์กิตนะครับ ก็สนามสนามดังในวันวานนะครับเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนไปที่สนามแข่งรถที่อื่นละ ไปเดี๋ยวไปทำให้เสร็จนะครับเดี๋ยวจะไป ถ่ายเพื่อนๆดูว่าวิธีการเปลี่ยนถังตัวใหม่ต้องทำยังไงบ้างนะครับ สำหรับบางปั๊มนะครับที่ใช้มาอายุเยอะๆแล้วข้างในอาจจะเกิดขึ้นเกิดสนิมเกิดอะไรพวกนี้ เราก็เปลี่ยนถังใหม่ได้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆจะให้ดูถังน้ำมันตัวเก่า สนิม กินหมดแล้วนะครับทั้งข้างนอกข้างใน ก็เป็นสนิมหมดเลย ก็ตอนนี้ลุงน้ำตาลได้เจาะถังใบใหม่ที่ซื้อเข้ามานะครับ ใส่เข้าไปแล้ว นี่นะครับถังใบใหม่ที่ซื้อเข้ามา ก็เจาะรูเจาะน็อตยึดใหม่ นี่นะครับ นี่ เจาะรู เจาะน็อตยึดใหม่ แล้วก็ เปลี่ยนตัวหยอดเหรียญไปนะครับเพราะว่าตัวเก่าไม่ยอมกินเหรียญ ตัวเก่าไม่ยอมกินเหรียญเดี๋ยวเอาของเก่าไปซ่อม ก็เรียบร้อยครับเจาะ เดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับว่าตอนเจาะเจาะยังไงเพราะจริงๆลุงน้ำตาลทำไม่มีเวลาถ่ายตอนแรกนะครับนี่นะครับเราก็เจาะตรงเนี้ย จากมันเป็นถังใช่ไหมเราก็เจาะเพื่อใส่ท่อดูดตัวนี้ลงไป แล้วก็ แค่นั้นแล้วก็เอาสายลูกลอยนะครับกลับมาใส่ที่เดิม ที่เจ้าตัวนี้ อ่า ไหนเอ่ยนี่ที่เจ้าตัวนี้ สายลูกลอยนะครับ เอามาใส่ตรงนี้ ก็เป็นอันเสร็จ อันนี้ก็เป็นตู้เฟสอินเตอร์นะครับ ก็อยู่แถวนวมินทร์ นี่นะครับก็หลายปีแล้วอายุการใช้งานก็ค่อนข้างจะหลายปี ก็สำหรับ อี พี นี้ลุงน้ำตาลมาซ่อมตู้ เปลี่ยนถังนะครับเปลี่ยนถังตัวใหม่เปลี่ยนอะไรก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนตัวหยอดเหรียญเจาะใส่เจาะใส่ถังใหม่นะครับใส่ท่อดูดเข้าไป แล้วก็เปลี่ยนเช็ควาล์วปลายท่อนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ลุงน้ำตาลต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ